โครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ เพื่อการจัดทำผลงาน วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ที่น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การศึกษาที่มาและสภาพปัญหา ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ความเป็นมาและการวิเคราะห์สภาพปัญหา วิทยาลัยเทคนิคแม่สอดได้มีการวิเคราะห์สภาพปัญหาในการดำเนินงานที่ผ่านมาเพื่อกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนตามรูปแบบหรือแนวทางการพัฒนา อีกทั้งมีการศึกษาปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกที่มีอิทธิพลต่อคุณภาพตามบริบทของสถานศึกษา และได้มีการนำเสนอความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาที่มีการจัดลำดับความเป็นไปได้ในการแก้ไขหรือพัฒนา โดยมีวิธีการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง มีการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติในทุกมิติทั้งในด้านของผู้บริหารและในด้านของสถานศึกษา สอง มีการวิเคราะห์สถานการณ์และศึกษาศักยภาพของสถานศึกษา หรือ SWOT Analysis สาม ได้น้อมนำหลักการทรงงานขององค์ในหลวงรัชกาลที่ สิบ มาใช้ในการดำเนินงาน สี่ มีการกำหนดกรอบแนวคิดและแนวทางการดำเนินงาน โดยใช้หลักการการศึกษาเปรียบเสมือนต้นไม้ ห้า มีการวิเคราะห์หลักสูตรเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทั้งในด้านผลสัมฤทธิ์ ความรู้ ทักษะ เจตคติ สมรรถนะ และคุณลักษณะ ตัวชี้วัดที่ สอง แนวทางการแก้ไขปัญหาและการพัฒนา ในด้านผู้บริหารสถานศึกษา มีการรวบรวม วิเคราะห์ ถอดบทเรียน สรุป รายงานผลข้อมูลที่ได้รับจากสถานศึกษา และจัดให้มีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ หรือ Best Practice ในด้านสถานศึกษา มีการประเมิน วิเคราะห์ผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ในการน้อมนำหลักพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ รายงานผลการดำเนินงาน และนำเสนอผลงานของสถานศึกษาต่อหน่วยงานต้นสังกัด สาม ศึกษาข้อมูลการวิเคราะห์สถานการณ์ และศึกษาศักยภาพของสถานศึกษา หรือ SWOT Analysis โดยแบ่งออกเป็น หนึ่ง การประเมินสถานการณ์ภายใน Strength จุดแข็ง วิทยาลัยเทคนิคแม่สอด ได้รับการจัดสรรงบประมาณ มีการกระจายอำนาจการบริหาร ส่งผลให้มีการจัดการแบบมีส่วนร่วม ผู้เรียนมีความหลากหลายของชาติพันธุ์ มีบุคลากรเฉพาะทาง มีอาคารสถานที่ มีวัสดุครุภัณฑ์ที่ทันสมัย และอยู่ในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ Weakness จุดอ่อน ฐานะเศรษฐกิจครอบครัวผู้เรียนที่มีฐานะยากจน บุคลากรบางส่วนยังไม่ผ่านการอบรมครู Hands On ตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส ความรู้พื้นฐานของผู้เรียนต่างกัน เพราะไม่จำกัดวุฒิทางการศึกษา ผู้เรียนมีภาษาและวัฒนธรรมที่เป็นข้อจำกัดในการสื่อสาร การประเมินสถานการณ์ภายนอก Opportunity โอกาส นโยบายของภาครัฐมีการส่งเสริมสนับสนุน ให้หน่วยงานของภาครัฐและเอกชน มีการลงทุนด้านการศึกษา เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษา มีการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ ในการจัดการศึกษา และการเรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ซึ่งอำเภอแม่สอดเป็นพื้นที่ชายแดน และเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ มีทำเลเป็นประตูสี่เหลี่ยมเศรษฐกิจพิเศษ มีเครือข่ายในการพัฒนาที่หลากหลาย จึงมีนโยบายส่งเสริมสถานศึกษา ให้บริการการศึกษาหลายรูปแบบ ครอบคลุมทุกพื้นที่ ส่งผลให้เกิดทางเลือกเข้ารับการศึกษา เช่น สถานศึกษาหลักสูตรตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส เป็นต้น เทรด อุปสรรค การกระจายงบการลงทุนด้านการศึกษาจากหน่วยงานต่างๆ ที่ยังไม่ครอบคลุม และงบประมาณไม่เพียงพอต่อการจัดการศึกษาทุกระดับ ขาดการสนับสนุนด้านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ผู้ปกครองต้องการให้นักเรียนประกอบอาชีพต่อจากครอบครัว และครอบครัวของนักเรียนบางส่วนเป็นผู้อพยพโยกย้ายถิ่นฐานของกลุ่มชาติพันธุ์ จึงส่งผลต่อการวางแผนการจัดการศึกษา เช่น การย้ายระหว่างภาคเรียน หรือปีการศึกษา เป็นต้น หลักการที่สี่ หลักการทรงงานของรัชกาลที่สิบ โดยวิทยาลัยเทคนิคแม่สอดได้มีการศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ ทำงานอย่างผู้รู้จริง โดยการเตรียมความพร้อม สร้างความเข้มแข็ง ให้มีสภาพพร้อมในการพัฒนา แล้วจึงระเบิดจากข้างในสู่สังคมภายนอก ซึ่งการดำเนินการดังนี้ทำให้มีภูมิสังคม สามารถพึ่งพาตนเองได้ ส่งผลให้ทำงานได้อย่างมีความสุข ยึดผลสำเร็จแห่งความคุ้มค่ามากกว่าคุ้มทุน ดังที่ว่าขาดทุนคือกำไร จึงทำให้เป็นสถานศึกษาแห่งความสุข สร้างพื้นที่ปลอดภัย มีส่วนร่วมและความสัมพันธ์ที่ดีภายในองค์กร ตัวชี้วัดที่สาม กรอบแนวคิดในการพัฒนา แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือของบุคลากร ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการกำหนดแนวทางของกรอบแนวคิดในการพัฒนา ซึ่งมีความสอดคล้องกับปัญหา จึงสามารถดำเนินการแก้ไขปัญหาได้อย่างชัดเจน ซึ่งแบ่งออกเป็นสองส่วน ได้แก่ การสอนและการอบรม ดังกรอบแนวคิดที่ว่า การศึกษาเปรียบเสมือนต้นไม้ โดยการสอนเปรียบดั่งลำต้น ชูดอก ออกผล เป็นการพัฒนาทักษะชีวิต ทักษะงาน ความรู้พื้นฐานและความรู้เฉพาะทาง ทำให้ผู้เรียนเป็นดั่งดอกไม้ที่มีความสวยงาม ผลของต้นไม้ที่เป็นความต้องการของสังคม ซึ่งจะเป็นประโยชน์ให้กับสังคมต่อไป การอบรม เปรียบดั่งรากแก้วที่มั่นคง เป็นการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม มีวัฒนธรรม มารยาท รับผิดชอบในหน้าที่ ซึ่งเป็นพื้นฐานของการเป็นพลเมืองที่ดี ทำให้สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ตัวชี้วัดที่ สี่ ประโยชน์และความสำคัญ ในด้านของประโยชน์แบ่งออกเป็น หนึ่ง ได้พัฒนาคุณลักษณะผู้เรียนตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ ของสถานศึกษาที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในเชิงวิชาการได้อย่างมีคุณภาพ สอง ผู้บริหารสถานศึกษาและครูสามารถบริหารการจัดการเรียนรู้ที่พัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดเป็นประสิทธิผล สาม สามารถพัฒนาขยายผลหรือต่อยอดการวิจัยไปสู่การพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียนตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ ในสถานศึกษาสังกัดหน่วยงานอื่นๆ ด้านความสำคัญแบ่งออกเป็น หนึ่ง ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาสอดคล้องกับพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ที่มีพระราชประสงค์พัฒนาพื้นที่ทั่วประเทศไทยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีสามารถดำรงชีวิตได้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและพระบรมราโชบายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ ที่มีพระราชประสงค์ให้ผู้เรียนมีอาชีพมีงานและเป็นพลเมืองที่ดี สอง เด็กเยาวชนและประชาชนในพื้นที่ห่างไกลชายแดนชายขอบชนบทและเขตเศรษฐกิจพิเศษที่มีฐานะยากจนขาดโอกาสทางการศึกษาหรือว่างงานได้รับการศึกษามีทักษะชีวิตติดตัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและเป็นคนดีมีคุณธรรม สาม มีสถานศึกษาต้นแบบที่จัดการเรียนการสอนวิชาชีพโดยใช้หลักสูตรที่เน้นการฝึกทักษะวิชาชีพควบคู่กับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่เด็กเยาวชนและประชาชนในพื้นที่ห่างไกลที่มีฐานะยากจนขาดโอกาสทางการศึกษาหรือว่างงาน ผลที่เกิดกับผู้เรียนได้แก่ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาสอดคล้องกับพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า คือสามารถดำรงชีวิตได้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่ สิบ ที่ว่ามีอาชีพมีงานทำและเป็นพลเมืองที่ดีมีทักษะชีวิตติดตัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและเป็นคนดีมีคุณธรรม องค์ประกอบที่ สอง กระบวนการดำเนินการพัฒนา ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่ง วัตถุประสงค์หรือเป้าหมายการพัฒนา วัตถุประสงค์คือ เพื่อเพิ่มปริมาณผู้เรียนสายวิชาชีพและเป็นสถานศึกษาต้นแบบในการจัดการศึกษาวิชาชีพให้กับเด็กและเยาวชนที่เน้นการฝึกทักษะวิชาชีพควบคู่กับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม เพื่อจัดการศึกษาด้านอาชีพให้แก่เยาวชนเพื่อให้สามารถกลับไปทำงานในท้องถิ่นภูมิภาคของตัวเองได้ กลุ่มเป้าหมายคือ เด็กเยาวชนและประชาชนในพื้นที่ห่างไกลชายแดนชายขอบเขตชนบทและเขตเศรษฐกิจพิเศษที่มีฐานะยากจนขาดโอกาสทางการศึกษาหรือว่างงานเข้ารับการศึกษาในสายวิชาชีพหลักสูตรประกาศนียบัตรสัมฤทธิบัตรหนึ่งปีจำนวนสามสิบคนต่อปีงบประมาณ โดยกิจกรรมภายใต้โครงการดังนี้ หนึ่ง จัดการเรียนการสอนโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสระยะหนึ่งปีฝึกทักษะเตรียมช่างพื้นฐานในห้าเดือนแรกประกอบด้วย เครื่องมือกลช่างยนต์ช่างเชื่อมช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์ช่างไม้ ช่างปูน เขียนแบบ เกษตร นิวเมติกและไฮดรอลิก ช่างตีเหล็ก งานตะไบ และฝึกทักษะชีวิตและเทคนิคทฤษฎี สอง ฝึกทักษะเตรียมช่างเฉพาะทางใน สาม เดือน ประกอบด้วย ช่างกลโรงงาน ช่างยนต์ ช่างเชื่อม ช่างไฟฟ้า ช่างอิเล็กทรอนิกส์ หรืออื่นๆตามความประสงค์ของผู้เรียน สาม ฝึกงานในสถานประกอบการเป็นระยะเวลา สาม เดือน สี่ วัด ทดสอบ ประเมินมาตรฐานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานใน หนึ่ง เดือน มีการติดตามประเมินผลผู้เรียนเมื่อจบแล้วเข้าทำงานในสถานประกอบการ ตัวบ่งชี้ที่ สอง หลักการ ทฤษฎี แนวคิดที่ใช้ในการดำเนินงาน แนวคิดการพัฒนาครูและบุคลากร แนวคิดการพัฒนาครูและบุคลากร โดยมีองค์ประกอบคือ ความรู้ ทักษะ คุณลักษณะ และองค์ประกอบทั้งหมดนี้ส่งผลในการพัฒนาศักยภาพของครูและบุคลากร โดยมีวิธีการดำเนินการ การพัฒนาครูและบุคลากร แบบมีส่วนร่วมในการจัดการบริหารด้านบุคคล และได้ตระหนักเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาครู บุคลากร ซึ่งเป็นปัจจัยและองค์ประกอบสำคัญในการจัดการศึกษา ในทุกระดับชั้นให้ประสบความสำเร็จและมีคุณภาพ ตัวบ่งชี้ที่ สาม แนวทางการดำเนินงาน มีการจัดทำแผนการฝึกตามหลักสูตร หนึ่ง ปี คือ กิจกรรมกระบวนการฝึก กิจกรรมประจำวัน ตัวบ่งชี้ที่ สี่ การมีส่วนร่วมในการดำเนินการ ผู้บริหาร ครู มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน มีส่วนร่วมในการดำเนินงานนิเทศ และทำ เอ็ม โอ ยู กับสถานประกอบการ องค์ประกอบที่ สาม ผลการดำเนินงาน ประโยชน์ที่ได้รับ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษา มีสารสนเทศและผลการวิเคราะห์ข้อมูลทางการศึกษา ในระดับสถานศึกษา และระดับห้องเรียน ในการดำเนินงานจัดระบบข้อมูลและสารสนเทศพื้นฐาน ได้ครบถ้วน ครอบคลุมการใช้งาน และสารสนเทศที่จัดเก็บไว้ มีความถูกต้อง สมบูรณ์ และเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ สอง การดำเนินงาน การบริหารการจัดการของสถานศึกษา จัดทำ คิว ซี Tools รายวัน สัปดาห์ คำสั่งแผนการเรียนการสอน มีการออกนิเทศนักเรียน จัดการประชุม Morning Talk เพื่อพูดคุยกับนักเรียนในทุกๆเช้าของวัน ตัวชี้วัดที่ สาม เครือข่ายและความร่วมมือในการดำเนินงาน การประชุมผู้ปกครอง การนิเทศนักเรียนนักศึกษาในแต่ละสถานประกอบการ ออกเยี่ยมบ้านและแนะแนวนักเรียน มีการศึกษาดูงานสถานประกอบการ และมีคณะครูจากวิทยาลัยอื่นๆ เข้ามาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สี่ มีนวัตกรรมที่ได้ใช้ในการดำเนินงาน มีการจัดทำแพลตฟอร์ม ปฏิทินการปฏิบัติงาน กิจวัตรประจำวัน ระเบียบก่อนเข้าเรียนอย่างเป็นระบบ องค์ประกอบที่ สี่ การพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียน ตามโครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติของพระบรมราโชบาย ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การพัฒนาคุณลักษณะผู้เรียนตามที่สถานศึกษากำหนด วิทยาลัยได้กำหนดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการวางแผน การดำเนินการพัฒนาผู้เรียน การดำเนินโครงการตามกิจวัตรประจำวัน มีการนิเทศติดตาม และรายงานผลการดำเนินการพัฒนาผู้เรียนเป็นประจำ ตัวชี้วัดที่ สอง การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง วิทยาลัยได้กำหนดนโยบาย วางแผนการจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง มีความเสียสละ ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีจิตสาธารณะ จิตอาสา ร่วมพัฒนาโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ สาม การมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม วิทยาลัยได้กำหนดนโยบาย วางแผนการจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียน รู้จักแยกแยะ สิ่งที่ผิด ชอบ ชั่วดี มีการอบรมสั่งสอน และประพฤติตนในกรอบระเบียบวินัย การอยู่ร่วมกันอย่างพอเพียง สงบสุข และช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ตัวชี้วัดที่ สี่ การเป็นพลเมืองดี วิทยาลัยได้กำหนดนโยบาย วางแผนการจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักหน้าที่ของตน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง กล้าแสดงออก อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข มีนโยบายหรือการวางแผน การดำเนินงาน กิจกรรมส่งเสริม ให้ผู้เรียนได้รู้จักการเป็นพลเมืองดี และกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนทุกคนมีโอกาสทำหน้าที่เป็นพลเมืองดีของสังคม องค์ประกอบที่ ห้า การเผยแพร่ผลงานและความยั่งยืน ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การเผยแพร่ผลงาน การเผยแพร่ผลงานผ่านสื่อ เว็บไซต์ของวิทยาลัย และเผยแพร่ผ่านสื่อ เว็บไซต์ของหน่วยงานอื่นๆ อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ตัวชี้วัดที่ สอง การพัฒนาครูอย่างต่อเนื่อง มีการดำเนินงานกิจกรรมพัฒนาครูในการสร้างและส่งเสริมการเป็นพลเมืองดี มีการนิเทศติดตาม พัฒนาครู มีการส่งเสริมการสนับสนุนให้ครูพัฒนาตนเอง ตัวชี้วัดที่ สาม การพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง วิทยาลัยได้ดำเนินโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส โดยกำหนดนโยบาย วางแผนการพัฒนาผู้เรียนอยู่เสมอ ทุกๆวัน มีเครือข่ายร่วมมือที่ช่วยในการพัฒนาทักษะอาชีพ มีการนิเทศติดตาม และสนับสนุนกิจกรรมอยู่เสมอ มีการดำเนินการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในการสร้างเสริมการเป็นพลเมืองดี ตัวชี้วัดที่ สี่ การส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียน วิทยาลัยได้กำหนดนโยบาย วางแผนการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนผู้เรียนทุกกิจกรรม มีการนิเทศติดตาม และการประเมินผลการจัดกิจกรรม และการสร้างแรงบันดาลใจต่างๆ ให้กับผู้เรียน